สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะ จริงๆแล้วไม่ใช่คลิปของวันนี้หรอกค่ะ เป็นคลิปตั้งแต่วันศุกร์แล้วนะคะ ที่นุกถ่ายคลิปเอาไว้เอาข้าวสารไปให้เจ้าสามแสนนะคะ จะยุ่งแค่ไหนก็ต้องไม่ลืมพวกเขานะคะ เพราะว่าวันศุกร์ใช่ไหมคะ ตอนหลังเลิกเรียนนะคะ นุกซื้อข้าวสารไปจากตลาดแล้วนะคะ ใส่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วก็ หลังเลิกเรียนแล้วก็เอารีบมาส่งพวกเขา เพราะว่าวันเสาร์ที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็พาสามสีไปหาหมอใช่ไหมคะ แล้ววันนี้ก็วันอาทิตย์นะคะ ก็ไม่ได้เข้าไปนะคะ แต่ว่าไปให้อาหารหมาจรข้างทางอยู่เปียกฝนเลย <laughs> ฝนตกลงมาพอดีนะคะ อันนี้ก็มิ้วน้อยนะคะ มิ้วน้อยที่บ้านเพื่อนนะคะ โตมากแล้วนะคะ กินอาหารเปียกนะคะ เพราะว่าเราแยกแม่เขาออกเพื่อรักษาแม่เขานะคะ แม่เขาผอมมากนะคะ ก็ได้เอากรงจากที่บ้านนะคะ เอาไปแยกแม่แยกลูกไว้ในกรงนี้ก่อนนะคะ ให้แม่เขาแข็งแรงนะคะ ไม่งั้นจะทำหมันไม่ได้นะคะ ลูกเขาพอเขาไม่กินนมแม่มันก็เปลืองอาหารเปียกนะคะ ตอนนี้อาหารเปียกของมิ้วน้อยหมดแล้วนะคะ อาหารที่บ้านก็เหลือน้อย แล้วก็อาหารเปียกก็ หมดนะคะ คือมัน รวมแล้วแมวที่นุกดูแล <laughs> มัน50ตัวนะคะ50ตัว เพราะว่ารวมกับที่บ้านเพื่อนด้วย ซึ่งเราก็ไปช่วยเหลือมาค่ะ เราไปช่วยเหลือมาเองแหละ เราอยู่เฉยๆก็ได้ เราก็ไม่อยู่ แต่ว่าเรา ปล่อยผ่านไม่ได้นะคะ ไม่งั้นแมวน้อยพวกนี้จะไปโดนเอาไปทิ้งป่าหมดเลยนะคะ เอาไปทิ้งวัดบ้างหมากัดตายบ้างนะคะ นุกกับเพื่อนก็ช่วยเหลือมาทั้งที่ตัวเองก็ ไม่ได้มีอะไร support เด็กๆมากมายนะคะ นอกจากความช่วยเหลือจากท่านผู้ใหญ่ใจดี FC ที่เมตตานะคะ นุกก็เลย จะขอความเมตตานะคะ อาหารเปียกให้เด็กมิ้วน้อยนี้ด้วยนะคะสำคัญนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้กินนมแม่เขาแล้ว เพราะว่าเราแยกแม่เขาเพื่อรักษานะคะ แม่เหมียวก็เริ่มกินอาหารแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เริ่มกินอาหารเก่งขึ้น กินอาหารเปียกนะคะ เพื่อนก็บอกว่าประหยัดแล้วประหยัดอีกก็สงสารเขาเขาไม่อิ่มกันนะคะ ก็ขอความเมตตาด้วยนะคะ ให้มิ้วน้อยได้กินด้วยนะคะ ถ้าเขาสูบลงแล้วมันจะเอาคืนยากนะคะ เพราะว่าเขาออกจากนมแม่เขา ส่วนที่บ้านก็ อาหารเปียกก็เหลือนิดนึงผสมกับอาหารเม็ดให้นะคะ กินอร่อยเลย วันนี้นุกก็เหนื่อยหลายอย่างนะคะ คุณหมอก็ไลน์มาบอกว่าแม่สามสีกินอาหารได้6ซีซีก็ยังดีที่เขากินนะคะ เดี๋ยวนุกต้องรีบเคลียร์กระบะทรายซักผ้าถูบ้าน แล้วก็เตรียมตัวไปทำงานพรุ่งนี้ก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ